โอ้โห สี่จุดเก้า คะแนนจากกว่า ห้าร้อย รีวิว ต้องบอกว่านี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวและเนื้อตุ๋นขั้นเทพที่เนื้อดีน้ำซุปแซ่บครบเครื่องจนได้รับคำชมแบบล้นหลามเลยครับ และวันนี้จะพามาติดบัตรที่ร้านเสือโหยเนื้อตุ๋น เป็นร้านเนื้อตุ๋นที่ได้คะแนนรีวิวแบบฉ่ำมากครับ โดยร้านเนี่ยอยู่หน้าแมคโครตลาดรุ่งโรจน์เป็นร้านแบบโปร่งโล่งสบาย แถมมีมุมห้องแอร์ที่บอกเลยว่าโคตรชิล ซึ่งที่เนี่ยเขาจะโดดเด่นด้วยเมนูเนื้อ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแบบแซ่บๆ ข้าวหน้าเนื้อก็มี ลูกชิ้นปิ้งก็มา แถมชามใหญ่ในราคาเบาๆด้วยครับ ความเจ๋งของที่นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่น้ำซุปรสจัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดครบรสแบบไม่ต้องปรุงเลยฮะ ซึ่งเมนูที่เราสั่งเนี่ยจะได้ทั้งเนื้อตุ๋นได้ทั้งเนื้อสดที่นุ่มละมุน และได้ลูกชิ้นที่มีความเนื้อเน้นๆกินกับน้ำซุปแซ่บๆเนี่ยโคตรฟินเลยฮะ แต่ถ้าไม่ถนัดเมนูเผ็ดๆขอแนะนำเมนูที่ชื่อว่าลูกเสือ อันนี้จะได้เป็นน้ำซุปใสที่มีความหอมกระเทียม เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินเพลินสุดๆครับ และผมขอคารวะให้กับเมนูข้าวหน้าเนื้อใจเสือ เป็นข้าวญี่ปุ่นหน้าเนื้อย่างซอสกินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน ตัวเนื้อเนี่ยคือเขาย่างมาแบบจุยซี่เลยฮะ ที่สำคัญเนื้อนุ่มอร่อยเกินราคาไปมากเลยครับ และต้องบอกว่าลูกชิ้นเนื้อของที่เนี่ยเด็ดจริงๆครับ ใครติดใจก็สามารถสั่งแบบปิ้งมากินได้ ซึ่งเขาจะมาพร้อมน้ำจิ้มแบบโคตรแซ่บเป็นหนึ่งในของกินเล่นที่ต้องสั่งทุกโต๊ะบอกเลยครับว่าเด็ดมาก เอาจริงหายข้องใจแล้วครับว่าทำไมถึงได้คะแนนดีขนาดนี้ ใครอยากกินเนื้อตุ๋นดีๆแนะนำที่นี่เลยครับ